สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดที่ดินในวันนี้นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมชอบในการรีวิวของพวกเรานะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับต้องการให้พวกเราเป็นสื่อในการโฆษณานะครับหรือว่าไปช่วยขายที่ดินให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับในส่วนของวันนี้นะครับต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะผมชอบที่ดินแปลงนี้เป็นพิเศษเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีลักษณะสวยนะครับติดทางด้วยกันทั้งหมดสามด้านนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของบ่อบาดาลที่อยู่ในแปลงที่ดินแล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่สามไร่สองงานนะครับก็ต้องบอกว่าเพียงพอนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการปลูกบ้านทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรที่ดินไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับที่ดินแปลงนี้เสนอขายขายในราคายกแปลงครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับที่ดินแปลงนี้ติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสามด้านติดทางสาธารณะเป็นถนนลาดยางมาพร้อมน้ำประปาไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะพาอ่ะจริงๆแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปชมภาพมุมสูงและสามารถปิดคลิปได้เลยนะฮะเพราะว่ารายละเอียดนะครับตั้งแต่ตอนเราเปิดตัวเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะทำคลิปวิดีโอนะครับให้เกิดความกระชับและเข้าใจได้ง่ายนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามพวกเราไปนานๆนะครับเพราะว่าผมมีที่ดินมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกมากมายหลายแปลงจริงๆครับในส่วนของวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินนั้นนะครับติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสามด้านนะครับในตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนลาดยางซึ่งต้องบอกว่าเป็นลาดยางที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับประมาณหกเมตรนะครับแล้วก็บวกไหลถนนไปด้วยนี่ก็ผมว่าได้นะประมาณแปดเมตรนะครับแล้วก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะ ถามว่าทางลาดยางนี้ไปไหนนะครับไปถนนหมายเลขสามสามสามนะครับออกไปเนี่ยโดยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นถนนลาดยางตลอดทั้งเส้นนะครับจนมาถึงบริเวณของแปลงที่ดินนะฮะ อันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของวิวเขานะครับเขาชื่อว่าเขาลูกเขาช้างนะครับก็มีลักษณะเป็นเขาหินแล้วก็เป็นเขาที่มีลักษณะเป็นลักษณะยาวนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นเขาหินวิวเขาสวยนะครับมองได้จากแปลงที่ดินนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ใครอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กวิวเขาสวยๆนะฮะแล้วก็เหมาะที่จะทำเกษตรนะครับเพราะว่าในแปลงที่ดินนั้นนะฮะมีในส่วนของบ่อบาดาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะพื้นที่โซนนี้เหมาะเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะทำ เกษตรหรือว่าจะทำสวนผลไม้ก็ดีนะฮะก็ปลูกไม้ยืนต้นก็ได้นะครับเพราะว่าโดยสภาวะแวดล้อมนะครับพื้นนี้แถวนี้เขาก็มีสวนมะม่วงนะครับสวน มะพร้าวก็มีนะครับจากที่เราได้สังเกตในการที่เราเข้ามารีวิวในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่เลียงนะครับในส่วนของแนวขอบเขตให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอีกสักกิ้งอีกสักนิดนึงนะฮะ ในส่วนของถนนลาดยางนะครับก็จะอยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่านะครับแปลงที่ดินเนี่ยมีในส่วนของน้ำประปานะครับรวมไปถึงไฟฟ้านะฮะที่สามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้นะครับต่อไปแล้วนะครับลืมไปว่าเรามีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับที่อยู่ในแปลงที่ดินนะฮะ ค่อนข้างดูง่ายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ แนวขอบเขตนะครับทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งก็จะติดกับเพื่อนบ้านที่มีในส่วนของต้นมะพร้าวต้นมะม่วงนะครับเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตร แล้วก็ในส่วนของวิวภูเขานะครับที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะฮะซึ่งตรงนั้นนะครับก็เป็นในส่วนของทางสาธารณะ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพในตอนนี้นะครับ ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเราสามารถเก็บภาพในส่วนของวิวภูเขาเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยนะครับจากบริเวณของแปลงที่ดิน แล้วก็จะมีในส่วนของบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังเล็กนะครับ แต่สามารถที่จะเป็นบ้านปูนนะครับ ก็สามารถที่จะตกแต่งนะฮะหรือว่ารีโนเวทนะครับ ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงนะครับ ต่อน้ำต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของบ่อบาดาลอยู่ด้วยนะฮะ ลักษณะของดินนะครับก็จะออกเป็นดินร่วนครับ แล้วก็เป็นดินสีดำๆนะพูดถึงนะครับ เผื่อว่าใครที่อยากจะทำเกษตร ผมว่าดินพื้นที่โซนนี้ มีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของสวนมะม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับกับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับที่ติดกับถนนลาดยางเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือ ซึ่งทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบ เมตรเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของวิวภูเขา สำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะเรามาเน้นย้ำนะครับว่าในส่วนของเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่ สาม ไร่ สอง งานนะฮะอยู่ที่อำเภอหนองฉางนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับก็ต้องบอกว่าห่างจากอนามัยบ้านน้ำพุเนี่ยโดยประมาณ หนึ่ง กิโล ซึ่งใน หนึ่ง กิโลนะครับเนี่ยที่ผมวิ่งมานะครับเมื่อกี้ก็ได้ร้านข้าวนะครับตรงนี้รสชาติดีนะเดี๋ยวเพื่อว่าถ้าใครมาก็จะพาไปตรงนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าผัดซีอิ๊วอร่อยนะฮะแล้วก็กะเพราอะไรเงี้ยทำกินดีนะครับก็ ออกไปจากแปลงที่ดินนะโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ห่างจากถนนหมายเลข สามสามสาม นะครับอยู่ที่ หก กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากในส่วนของปั๊มน้ำมันปตทเนี่ยก็ประมาณ หก กิโลเท่ากันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะบริเวณนี้นะครับถ้าเราดูจากภาพมุมสูงเนี่ยหลังจากเขาช้างไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหุบป่าตาดนะครับซึ่งห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ ห่างจากห้างเทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลหรือว่าเราจะกลับไปที่ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะฮะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเดินทางมาดูในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโล ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเดินอยู่บนทางสาธารณะที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือ นะครับเพื่อที่จะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของตัวบ้านนะครับที่มีบ้านหนึ่งหลังนะฮะ แล้วก็จะมีในส่งบ่อบาดาลนะครับ เผื่อว่านะครับใครที่อยากจะมา อยู่อาศัยนะครับผมมองมองว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีความ มีความน่าอยู่นะครับนอกจากวิวภูเขาแล้วนะฮะแล้วก็ติดทางตั้งสามด้านนะครับแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นชุมชนนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกบ้านในส่วนของบ้านพักตากอากาศบ้านอะไรเงี้ยสามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงนะครับเผื่อว่า อย่างผมไปกรุงเทพมาเนี่ย ผมจับกิโลเนี่ยประมาณยี่สิบห้ากิโลสามสิบกิโลวันนั้นผมติดอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมก็คิดว่าบ้านเกิดผมเนี่ยน่าอยู่นะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ร้อนอะไรนะฮะอยู่ได้ นี่ก็เป็นทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกในแต่ละด้านเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของทางเนี่ยมีความกว้างนะครับโดยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับตรงเนี้ย สำหรับแปลงที่ดินนะครับก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าขุด <laughs> โดยโดยส่วนตัวก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าขุดนะครับใครที่อยากจะ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับหรือว่าจะทำโคกหนองนาก็เหมาะกับที่ดินนะฮะเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ